ไปแล้วใครถึงเส้นไซเอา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 โยกหัวแล้วยกแล้วแซงแล้วเริ่มแซงแล้ว น้องคูเปอร์เริ่มแซงแล้วเอาเอาเอา สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ไหนกันครับ
วันนี้เราอยู่ฟาร์มโชคชัย
วันนี้เรามาอยู่ฟาร์มโชคชัยนะครับ
ข้างในเลย
ไปเลยว่ามีอะไรกันเนาะที่ฟาร์มโชคชัยเนี่ยแต่พ่อดูแล้วมันสวยมาก ก่อนจะเข้าในฟาร์มทางฟาร์มเม เอ้า ทางฟาร์มมีที่ฆ่าเชื้อให้ล้างเท้าด้วยนะครับ
บ่เหยียบ
เหยียบฆ่าเชื้อก่อน
ไม่ต้องจับพี่คอปเตอร์
อะไรลูก <laughs> โอ้ โอ้พี่คอปเตอร์ตื่นเต้นมากเลยครับ เจอรถไถอ่ะ <laughs> อ๋อ รถไถอ่ะ พี่คอปเตอร์จะขี่รถไถไหมลูก พี่คอปเตอร์จะไปไหนครับ ฮะพี่คอปเตอร์ พี่คอปเตอร์จะไปทำอะไรนะ ปลูกข้าวครับปลูกข้าวโพดเหรอลูก โอ้เข้าเกียร์ไปเลยครับ พี่คอปเตอร์กำลังเข้าเกียร์ไปแล้วครับพี่คอปเตอร์จะไปปลูกข้าวโพดนะครับข้าวสาลี มืนไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าเกียร์ไปแล้ว ปืน โอ้ วันนี้ทำสวนเหนื่อยไหมครับพี่คอปเตอร์ ฮะ ทำสวนเหนื่อยไหม
เอามาเต็มมาเต็มหมด
เต็มหมดเลยเหรอเต็มอะไรเต็มหมด
ผักเต็มหมด
เกตเล็กเอ้ย
ยาเอาไปยา
เออพี่คอปเตอร์กลัวไหม
เป็นหมัดเป็นฝัด
เออ
เออจับเร็วจับจับจับเร็ว
เออ โอ้แกน่าน่ารักมากเนาะ เชื่องมากเลย ค่อยๆจับค่อยๆจับนะลูก
จับเบาๆดิลูกจับเบาๆ
ค่อยๆจับแกะเออ นั่นแหละ
แกนอน
น่ารักไหมลูกแกะน่ารักไหม
แกะนอน คูเปอร์บอกแกะนอน
แกะนอนนี่เขาเรียกว่า เนี่ยแกะมันเคี้ยวหญ้า แกะมันเคี้ยวอะไรงำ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  เอ้ย อย่าทำแกะมันวิ่งชนนะลูก ทำเบาๆเห็นไหมเหมือนน้องคูเปอร์เห็นไหม น้องคูเปอร์ค่อยจับ โอ้มันเชื่องมากครับน้องๆนี่
เดี๋ยวจะเห็นเขาแงะไก่แงะแงะแกะไก่
อ่าเดี๋ยวพี่คอปเตอร์มาให้ตัวเล็กเร็ว ให้ตัวเล็กเร็ว เอาให้ดีๆเร็วเร็วเร็ว
ให้นี่นี่หญ้าเนี่ยมากินกับหญ้าเห็นไหม
เร็วเร็วเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะอะไรนะเร็วเร็วเร็วเอาให้แกะเร็ว เอาเอาให้แกะให้แกะอ่าแล้วไง
อ่านี่ลูกนี่ทำอย่างนี้เนี่ยเนี่ยทำอย่างนี้
ยาวให้แล้ว
อ่ะพี่พี่
เออพี่คอปเตอร์อย่าตีเอาให้ดีๆลูก
พี่คอปเตอร์ให้ดีๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่นี่นี่
พี่คอปเตอร์จับสิลูก
ไม่ได้
จับเออจับค่อยๆให้ ค่อยๆให้แกะเออนั่นแหละ
ให้ให้แกะ
เอาให้ไหมเอาให้ไหมเอาให้ไหม น่าเห็นไหม เฮ้ย
อาฉีกให้ทีละอันลูกให้ทีละอันทีละอัน
มันไม่กัดหรอกคอปเตอร์
เดี๋ยวก่อนมันกินยังไม่หมด
เอาให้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  อ้ามเอ้ย เอ้ยเอาให้
จับจับลูกลูกหัวมันนี้น่ารัก อาชีจับเออจับกับพ่อ
ไปเลย
พี่เข้ามาใหม่เอาใหม่ จับดีๆเดี๋ยวมันบาดมือ
พี่ครับพี่ครับเอามาให้ให้มันลูกกลางเนี่ยนี่อ่ะอ่ะให้มันอ่ะ อ่ะพี่ครับให้ดีๆให้
พี่ท็อปพี่คอปเตอร์ให้ดีๆลูกเอาเอาเห็นไหมให้ไหม
เนี่ยเนี่ย ครับมันไม่ให้มันนะ
<laughs> ต่อไปเราก็จะพาพี่คอปเตอร์ไปทำสวนดอกไม้นะครับ
เอาเข้าไป
มันเยี่ยวจะ เห็นแล้ว แต่พี่พี่กันนะให้ก็นอก
ไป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 วันนี้เราใส่ชุดโกโกวามิซึนี่นะ มา
นั่นไงไอ้มีมีมีผู้คุมด้วย อันนี้เราเป็นผู้เล่น
นะ
อันนี้เราเป็นผู้เล่น
<laughs>
ไงรถไถเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมอ๋อพ่อบอกแล้วมีรถไถ เดี๋ยวเรามาทำอะไรสวนข้าวโพดกัน เพราะมันมีดอกไม้แล้วไง ไปเลยพี่กระเทอไปขึ้นรถไถเลย เลย สวยไหมครับน้องๆ ตอนนี้ดอกไม้กำลังเบ่งบานมากนะครับ นี่ผึ้งเต็มเลย มีผึ้งด้วย แต่ถ้ามาอย่าระวังผึ้งต่อยนะครับอย่าเข้าไปใกล้ผึ้งนะครับน้องๆ
โอ้เรามาเจอชิงช้ายักษ์ครับ
พี่คอปเตอร์มาเจออะไรพี่คอปเตอร์มานั่งอะไรลูกมานั่งชิงช้า อ่าเป็นไง เวียนหัวไหมพี่ฟิล์ม เหมือนน้องคูเปอร์อยากลงแล้วนะ ไปไปขึ้นรถไถตรงโน้นมา อ่าขึ้นรถไถเลย พี่คอปเตอร์อย่าอย่าซิ่งมากนะพี่คอปเตอร์
มีที่นั่งไหม ไม่มีที่นั่ง
มี
ที่นั่งให้ไง
ที่นั่งนี่ไงไปเลยตะกตะกตะกจะไปไหนลูกจะไปไหน จะไปไหนเหรอ ตะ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 ไปได้เหรอ โหเข้าเกียร์หรือยังลูก เอาเกียร์ด้วยอ๋อ พี่คอปเตอร์จะไปทำอะไรครับ
รถไถมีก็มีเห็นไหม
อ๋อเห็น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 พี่คอปเตอร์จะไปไถไร่อ้อยเหรอลูก
มีรถไถมี
ฮะ พี่คอปเตอร์จะไปทำอะไรครับ
ดอกไม้สวยบอกพ่อแล้ว
พี่คอปเตอร์จะปลูกดอกไม้เหรอไปทำไร่ไปทำไร่ข้าวโพดเหรอลูก ทำไร่อ้อยทำไร่ข้าวโพดเนาะ โห โค้งขนาดนั้นแล้วจะหมุนไปไหนเนี่ย ซิ่งมากแล้วซิ่งมากตอนนี้ซิ่งมากแล้วโอ้ยว่าจะพาพี่คอปเตอร์มาขึ้นรถม้า เขาเก็บก่อนเลย พี่คอปเตอร์ไม่ได้ขึ้นรถม้าเลยเนาะ มาไม่ทันรถม้า รถม้าเขาเก็บแล้วโลก เสียดายไหม โอ้เสียดายเนาะไม่ได้ขึ้นรถม้านะลูกเนาะ เอ้า คูเปอร์พี่คอปเตอร์อยู่ไหน ฮะ คอปเตอร์ อ้าว ไปลงในบ่อได้ไงลูก มันไม่ลึกเหรอในบ่อน่ะ
ไม่มี น้ำไง
ไหนพอดูสิ อ้าวมันจะเตือนเองนี่นะบ่อเตือนเอง
ไม่ลึก
มันไม่ลึกเหรอลูก อ้าวอ้าวพี่ฟิล์มนั่งไม้โยกแล้ว โอ้มันสุดยอดยิ่งกว่าของจริงนะเนี่ยอ้าว
เอาขี่ให้พี่
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ดูน้องคูเปอร์สนุกมากเลย อ้าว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  โอ้ม้าตัวนี้มันแรงนะเนี่ยแซงแซงพี่ฟิล์มแล้ว ม้าตัวนี้แซงพี่ฟิล์มกลับ
เอาใครจะชนะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วแข่งกันแล้วลูกแข่งกันแล้วเอาเอาใครถึงเส้นชัยเอา
เอาเลยใครจะถึงก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ขี่แล้วเห็นไหม
ไปแล้วใครถึงเส้นชัยเอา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 โยกหัวแล้วยกแล้วแซงแล้วเริ่มแซงแล้ว น้องคูเปอร์เริ่มแซงแล้วเอาเอาเอา เอาพี่คอปเตอร์แซงเกินแล้ว อ้าวอ้าว
คูเปอร์ก็สู้
คูเปอร์สู้สู้ตายแล้วคูเปอร์สู้ตาย สั่นแต่หัวนะครับไปแต่หัว
อ๋อเท้ามาแล้ว
แต่ตัวไม่ไปโอ้โหทำเหมือนกับพี่ใช่ไงเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองไป
เร็ว พี่คอปเตอร์ เร็วเร็วน้องแซงมาแล้วเร็ว น้องแซงแล้วเร็ว เอ่ออ่ำตึกตับตับ
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.